Google ได้โชว์ผลงานนะครับการทำฟีเจอร์ใหม่ใน Google Play นะครับนั่นก็คือ Google Play Protect Google Play Protect เนี่ยไม่ใช่แค่ปกป้องแอปหรือการติดตั้งแอปใน Play Store เท่านั้น แต่ยังสามารถป้องกันการติดตั้งแอปจากนอก Store ได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นใช้งานในประเทศไทยตั้งแต่สงกรานต์ที่ผ่านมาเดือนเมษายนนะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม เอาเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ทำผลงานมาครึ่งปี ตอนนี้นะครับบล็อกการติดตั้งไปแล้ว สี่ล้านแปดแสนครั้ง save อุปกรณ์ไป หนึ่งล้านเครื่อง แล้วก็บล็อกแอปไป สี่หมื่นหนึ่งพัน แอป ฟีเจอร์ใหม่นี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ ผมก็พยายามเล่าข่าว หรืออย่างผมเองไปบรรยาย training ให้กับพนักงานบริษัทที่เป็นผู้จำหน่ายโทรศัพท์มือถือผู้ให้บริการเครือข่ายต่างๆนะครับ ผมไปทำ training เนี่ยผมก็จะพยายามเล่าให้เขาฟังว่าทางฝั่ง Android เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะ Android สิบสี่ สิบห้า สองเวอร์ชันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Google เนี่ยเขาเน้นเรื่องของการ ออกแบบระบบความปลอดภัยดีขึ้นมากๆนะครับที่ผ่านมาเรามักจะเข้าใจว่า Android เป็นระบบเปิด สามารถลง เอ พี เค ภายนอกได้ เพราะฉะนั้นเวลามีพวกมิจฉาชีพ มีแอปเถื่อนๆมาหลอกให้ลงติดตั้งแอปผ่านการกดลิงก์อะไรเงี้ย Android จะเป็นเป้าโจมตีซะส่วนใหญ่ เพราะว่า Apple เนี่ยเขาซีเรียสกว่ามาก เขาไม่ให้ติดตั้งนอก Store เลย แต่ Android ก็ไม่ยอมเสีย คอนเซปต์ของตัวเองนะครับ Android เนี่ยเป็น Open Source Project เพราะฉะนั้นการติดตั้งแอปนอก Store เนี่ยมันยังมีประโยชน์อยู่ ประโยชน์สำหรับใคร ประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะทำธุรกิจแล้วทำพวกแอป demo ทำพวก sandbox ทำเพื่อเพื่อโครงการทดลองอะไรเงี้ยนะฮะ บางทีเนี่ยเราไม่ได้ซุกซนหรอก เราแค่ต้องการทำอะไรนอกกฎบ้าง เพื่อที่จะทดลองทำอะไรบางอย่าง มันทำให้ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ยมันยืดหยุ่นกว่า Google ไม่อยากเสียคอนเซปต์นี้ไปครับ Google ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราอัปเกรด Play Store ให้มันมีความสามารถออกมานอก Store ด้วยดีกว่า Google Play Protect จึงเกิดขึ้นครับ ภายใน Store เองเนี่ยแอปทั้งหมดเนี่ยมันสแกนอยู่แล้วทุกวี่วัน ถ้ามีแอปที่เจตนาไม่ดี เขาบล็อกให้อยู่แล้วนะฮะไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่พอเป็น เอ พี เค นอกเนี่ยนะฮะ เนื่องจากคุณก็ยังอยู่บนสภาวะแวดล้อมของ Android อยู่ คุณยังอยู่ภายใต้ระบบปฏิบัติการ Android อยู่ เพราะฉะนั้น Google ก็เลยเขียน Google Play Protect เนี่ยให้ออกมานอก Store ได้ด้วย ทันทีที่คุณติดตั้ง เอ พี เค นะครับ เขาจะไปสแกน เอ พี เค ตัวนั้นทันที ถ้าสแกนแล้วมันเป็น malware มันเป็นแอปหลอกลวง มันเป็นแอปที่จะไปยุ่งกับส่วนอื่นๆ ทำให้คุณอาจจะโดนขโมยข้อมูลได้ เขาจะบล็อกไม่ให้คุณติดตั้งแอปนั้นทันที เริ่มต้นใช้ในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ผ่านมาครึ่งปี Google Play Protect เนี่ยโชว์ผลงานครับ บล็อกไปแล้ว สี่ล้านแปดแสนครั้ง ช่วยให้คนปลอดภัยไปแล้ว สี่ล้านแปดแสนครั้งนะครับ อันนี้ถือว่าทำประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย อันนี้ต้องขอบคุณ Google ด้วยนะครับ เซฟอุปกรณ์ไปนะฮะ นี่แสดงว่ามีอุปกรณ์เนี่ย ที่ถูกป้องกันจากเครื่องนี้นะครับ จากระบบนี้ หนึ่งล้านเครื่อง หนึ่งล้านเครื่องเนี่ยทำไปทั้งหมด สี่ล้านแปดแสนครั้ง แสดงว่าในหนึ่งเครื่องเนี่ยต้องมีการทำผิดพลาดซ้ำๆไม่ต่ำกว่า ห้า ครั้ง <laughs> ติดตั้งแอปเนี่ยมันเป็นความเสี่ยง คือคนที่อยู่ใน potential ของความเสี่ยงก็คือคนที่ ยังเชื่อลิงก์ยังเชื่อโฆษณาชวนเชื่อ ยังมีความรู้รอบตัวไม่มากพอ ยังไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ แล้วก็โดนหลอกอยู่ง่ายๆนะครับ อันนี้เนี่ยอันตรายมากๆ ถ้าคุณเคยโดนบล็อกจาก Google Play Protect ห้า ครั้งในครึ่งปีที่ผ่านมา คุณคือหนึ่งใน สี่ล้านแปดแสนครั้งนี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องอัปเกรดตัวเองตามด้วยนะครับ Google ไม่ได้ตามไปช่วยเหลือคุณได้ในทุกๆเคสนะครับ มันอาจจะมีมุกใหม่ๆของมิจฉาชีพที่มันเก่งกว่านี้ก็ได้ แล้วถึงตอนนั้นก็บอกว่าทำไมไม่เห็นมีใครมารับผิดชอบเลยการที่ผมโดนหลอก คือถ้าคุณโดนหลอกบ่อยๆ แล้วคุณยังไม่รู้จักจำเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ ยังไงคนเราเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่การศึกษาแค่ไหนก็ตามแต่ แต่คนเรามันระแวดระวังตัวได้ มันเตือนสติตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องว่าจะเป็นใครละครับ จะเป็นตาสงตาสีตาสาหรือจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ช่าง ก็ต้องมีความรู้ได้นะฮะ มันมันโทษคนอื่นไม่ได้ มันต้องโทษตัวเราเองนะฮะ ฟีเจอร์การบล็อกอัตโนมัตินี้นะครับ จะบล็อกแอปพลิเคชันที่ขอสิทธิ์ระดับสูง เช่น จะอ่านจะส่ง เอส เอ็ม เอส อ่านข้อมูลแจ้งเตือนอ่ามาอ่านในพวก โอ ที พี เรา หรือไปเข้าพวกฟังก์ชันใน Accessibility ซึ่งพวกนี้แอปดูดเงินหรือแอปควบคุมหน้าจอ มันจะมาขโมยสิทธิ์พวกนี้ครับนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ บน Android เนี่ย สิบสี่ สิบห้า เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณ Google ด้วย และที่ผ่านมาเนี่ยอย่างอย่างผมไปบรรยายเองเนี่ยผมก็รู้มาว่าอย่าง Find My Device เวอร์ชันใหม่ใน Android สิบห้า เนี่ยนะฮะ Android สิบห้า เพิ่ง release เนาะหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ Android ที่เป็นเวอร์ชันสิบห้า Android เวอร์ชันสิบห้า Find My Device เนี่ยนะฮะจะมีระบบล็อกเครื่องหรือล็อกหน้าจอ ที่โหดกว่าเดิมมากขึ้น ถ้าคุณปลดล็อกเครื่อง แล้วคุณไปตั้งเวลาล็อกหน้าจอทิ้งไว้นานๆหรือ never นะครับบางมือเมืองบางมือถือทำได้ ถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับ ตัวเครื่องตรวจสอบแล้วนะครับ มันก็ล็อกให้คุณอัตโนมัติเลย หรือ คนขโมยเครื่องคุณไป ถ้าจับ จี พี เอส ได้ว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันก็จะล็อกเครื่องให้คุณทันที นี่คือ Find My Device เวอร์ชันใหม่ นะฮะ สมมติขโมยไปได้ ขโมยไปปุ๊บเนี่ย พยายามจะปิดเครื่อง นะฮะ เอาเอาความพยายามก่อนนะ พยายามจะปิดเครื่องก็ล็อก พยายามจะปิด Wi-Fi ก็ล็อก พยายามจะปิด cellular ก็ล็อก พยายามจะเข้าไปแก้ไข setting ก็ล็อก พยายามจะ reset เครื่องก็ล็อก ล็อกแล้วเนี่ยปลดด้วยรหัสผ่านไม่ได้ ปลดด้วย PIN อย่างเดียวไม่ได้ ต้องปลดด้วย PIN ต้องปลดด้วย biometric สแกนใบหน้า แล้วต้องตอบคำถามที่คุณตั้งทิ้งไว้กับ Android ด้วย เรียกว่าโหดกว่าเดิมเยอะนะฮะ หรือแม้กระทั่งปล่อยไว้ให้แบตหมดใช่ไหม เอาเครื่องนี้ไปไกลๆเราไม่ให้เราตามไฟล์ไมล์ในตำแหน่งเจอได้ ปล่อยไว้ให้แบตหมด เชื่อไหมครับ แบตหมดยังส่ง location สุดท้าย นะฮะ แอบส่งจากแบตที่เหลืออยู่ในลิเธียม ยิงออกมาให้คุณรู้ตำแหน่งของคุณได้ โอ้โห Android สิบห้า และ Google เนี่ย ปลอดภัยสุดๆครับ
ล้ำหน้าโชว์